สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Tokyo Ghoul นะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้ ชื่อข้างหลังมันเขียนว่า Break the China มั้งถ้าอ่านไม่ผิดนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ส่วนชื่อภาษาไทยคือปอบญี่ปุ่นนะปอบโตเกียวอะครับอนิเมะเรื่องนี้ก็มีมานานแล้วครับ ตั้งแต่ภาคแรกไม่รู้กี่ปีอะห้าหกปีได้มั้งก็ส่วนภาคล่าสุดไม่รู้ถึงไหนแล้วนะครับ ผมดูล่าสุดถึงผมขาวเนี่ย ผมคานิกิเป็นสีขาวนะครับแค่วันนี้ก็จะมารีวิวเกมนะ ก็ใครที่แอบเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe กดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ อ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยดีกว่าระบบเกมตอนนี้บางอย่างมันยังล็อกอยู่นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรก ก็ถ้าอัดอยู่วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดนะครับโอเคไปดูกันดีกว่า อ่ะส่วนโปรไฟล์ตรงนี้ก็มีตอนแรกมันจะยังไม่มีให้เปลี่ยนชื่อนะก็เหมือนต้องไปรับการ์ดอะไรก่อนมั้งเพื่อเปลี่ยนชื่อนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น user ไอ ดี นะครับ สามารถเอาไปนี่ได้นะ เอาไปแบบเพิ่มเพื่อนนะครับ ซึ่งสามารถเอา ไอ ดี ผมไปเพิ่มเพื่อนได้นะ อ่า ตรงนี้สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ ส่วนตัวละครที่จะได้ก็คือเราต้องไปสุ่มตัวละครนะ ถ้าอยากได้ตัวไหนก็ไปสุ่มมาให้ได้แล้วกันนะ อ่า อันนี้ก็ใช้ดวงนิดหน่อย ตัวนี้จะมีชื่อว่าอาริมะนะครับ ก็เหมือนเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เอาไว้แบบกำจัดกูนะ ถ้าตามเรื่องในเรื่องอนิเมะนะ อันนี้ก็เป็นกรอบโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์นี้จะได้ปลดล็อกมาในกล่องขวัญมั้ง อ่ะ มันก็มีหลายกรอบเลยนะครับ อ่ะ Legendary เนี่ยน่าจะแบบ อ่า จาก arena นะ ยังไม่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็เป็นกรอบปกตินะ เท่อยู่นะนี่ แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นกรอบของตัวละครนะครับ เหมือนจะต้องแบบอัพตัวละครให้เต็ม max ก่อนนะ แบบ status เต็ม max นะ ถ้าตามที่มันบอกนี่นะ ถ้าอยากได้ตัวไหนแบบเท่ๆก็นะ มาเลือกดูได้นะ ก็จะเป็นถ้าตามในเรื่องนะ ก็มันจะใส่หน้ากากตัวตัวนะครับ ถ้าตัวไหนเป็นกูนะ คาเนกิร่างนี้ผมขาวตอนที่ดูเท่อยู่นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็มีประมาณนี้ละมั้ง แล้วก็อันนี้สามารถเลือกตัวละครมาใส่ได้ เอาไว้แอคว่า ไอ ดี นี้เรามีตัวเทพๆนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ส่วนการตั้งค่า อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบเสียงทั่วๆไปนะ System อันนี้ปรับ High ไปเลยแบบเต็ม max เลยก็ได้นะ frame rate มันมีแค่ต่ำกับสูงนะครับ แต่ไม่ชัวร์ว่ามันเป็น หกสิบ หรือ สามสิบ นะ สูงนะ แล้วก็มีการ save แบตเตอรี่อะไรแบบนี้ Account นี่ก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน login หรือยังไงนะ ส่วนมากผมก็เชื่อมไว้กับ Google แหละ อันนี้ก็เป็นภาษานะ ไม่มีภาษาไทยนะเกมนี้ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอัปเดตเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะ ก็หวังว่าให้มีนะ เพราะว่าเกมนี้มันมีในเรื่องนะ อ่ะ ดูส่วนตรงนี้กัน เป็นอีเวนต์ต่างๆนะ อ่า ว่ามีการอัปเดตอีเวนต์อะไรเข้ามาก็มาดูได้นะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ อันนี้เป็นเพื่อนครับ สามารถมา add friend เพื่อนได้ search หาตรงนี้ได้นะครับ เอา user ไอ ดี มาใส่ได้นะ ไม่รู้ว่าพิมพ์ชื่อไปจะเจอป่ะนะครับ แต่ว่าเอา ไอ ดี มาใส่น่าจะง่ายกว่า อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนคำขอมานะ เราก็กดรับนะ ตอนนี้ผมรับไปแล้วล่ะ แล้วก็ blacklist อ่าส่วนเพื่อนถ้าเพิ่มแล้วก็กดหัวใจส่งกันให้กันได้นะ เหมือนว่าเจ้าหัวใจนี้ไปแลกของได้มั้ง อันนี้ก็เป็นกล่องข้อความนะครับ อ่ารับไปหมดแล้วแหละ อ่าส่วนตรงด้านนี้จะเป็น quest นะครับ ถ้าเราไม่รู้อะไรก็กดเข้าไปได้เลย มันจะมีสอง quest นะ เหมือนเป็น quest อ่าในเรื่อง แล้วก็เป็น quest แบบรายวันนะ ถ้าทำ quest รายวันเสร็จมันจะได้ของตามข้างบนนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะ ไม่ยากเท่าไหร่นะ quest อ่ะส่วนอันนี้ก็เป็นการ sync ไอ ดี มั้ง เหมือนแบบอ่าเชื่อมต่อกับเบอร์โทร แต่เท่าที่ดูอ๋อนี่ภาษาไทย สามารถเชื่อมต่อเบอร์โทรแล้วก็จะน่าจะได้ยี่สิบเพชรมั้งน่าจะใช่นะครับ ก็ลองมา login ไว้กับเบอร์ด้วยก็ดีนะ ไอ ดี น่าจะไม่หายแล้วถ้าเชื่อมไว้กับเบอร์นะโอเคมาดูส่วนต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็เป็น stamina นะ เอาไว้เล่นด่านเล่นดันนะ นี่ก็เป็นเงินในเกมนะ แจกมาเป็นล้านอยู่นะ แล้วก็เพชร ช่วงแรกเพชรมันแจกให้เยอะอยู่นะ เป็นพันอยู่ เป็นร้านค้าเพชรก็สามารถมาดูได้นะ เติมตังค์แต่ว่าค่าเงิน มันจะเป็นค่าเงินเหมือน ยู เอส ดอลลาร์มั้งนะถ้าจะไม่ผิดนะไอตัว S นะ ก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้ในหน้านี้ อ่ะส่วนตัวนี้ก็เป็นอีเวนต์แล้วก็พวกร้านค้าต่างๆนะ อ่ะมาดูตรงนี้กัน ตัวนี้ก็จะเป็นพี่สาวที่เหมือนจะให้พลังคาเนกินะ น่ารักไหมล่ะก็เหมือนว่าต้องเติมมั้ง อืมเหมือนต้องเติมแพ็คอะเพื่อให้ได้ตัวละครมานะ อ่า ก็เป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะ ก็เทพเลย อันนี้ก็ชอบก็ที่เปิดให้ดูไปเมื่อกี้นะ แล้วก็อันนี้ เป็นการ login นะ มันเหมือนแบบ quest ของพวก อาร์ วี นะ แบบว่าถ้าทำเสร็จแล้วก็ มันก็จะมีของวันต่อไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกนะ อันนี้เพิ่งเป็นวันแรกอะตอนที่อัดคลิปนะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะผ่านนะ คล้ายๆเกมของอันเนี้ยทันจิโร่อะไอ้ดาบพิฆาตอสูรนะ ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละแนวๆนี้ ก็ทำให้ดูอะไรก็กด go now มันก็จะนำไปเลยนะ นี่ก็เหมือน quest นี้จะต้องอัพเนี่ยให้ได้ยี่สิบนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายแล้วกันนะครับ อ่ะ ส่วนตรงนี้ อันนี้จะเป็นร้านค้าเหมือนต้องเติมมั้งหรือทำ quest เนี่ยแหละ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ ภาษาอังกฤษเพียบเลย โอเค อันนี้เป็น quest นะ ก็เป็น Valor Pass นะครับ เหมือน อาร์ วี เลย ก็จะมี quest ด้านล่างนี้ก็มาทำ quest เพื่อให้ปลดล็อกเลเวลข้างบน ประมาณนี้ก็จะรับของได้ หรือจะเติมแพ็คก็เติมได้นะครับ แต่ราคาแพ็คไม่รู้เท่าไหร่นะ อ่ะ ส่วนตรงนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ตอนนี้ผมถึง chapter ที่สามแล้ว แต่ไป chapter ที่สี่มันไปต่อไม่ได้นะ เนี่ยในส่วนของ chapter ที่สี่มันยังล็อกอยู่นะ ต้องเวลยี่สิบเก้านะครับ ซึ่งตอนนี้เวลตัวละครผมสิบแปดเองนะ ยังไม่ถึงยี่สิบเก้านะครับ ก็ขึ้นยากอยู่แหละ ต้องทำ quest ตามด่านไปนะ ก็มี story นะ มีเนื้อเรื่องแล้วก็สู้กับมอนนิดหน่อย แล้วก็มีตรงเนี้ยฟรี เหมือนเอาไว้สู้เก็บดาวเพื่อผ่านด่านนะ มันก็จะแจกของนี่นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูระบบการเล่นเลยแล้วกันนะ อาจจะไวไปนิด อ่า การเลือกตัวละครกด auto ได้นะ มันจะเลือกตัวละครที่มีความแข็งแกร่ง และก็สามารถเอามาเล่นได้เลยนะ นี่ก็จะเป็น list นะครับ มันจะเป็นอ่าตัวที่แนะนำนะ หรือว่าเป็นของเพื่อนแหละ ให้เราเลือกมาเล่นมั้ง แล้วก็สามารถอ่า add ได้หลายๆทีมนะ สูงสุดกี่ทีมไม่รู้เนี่ย อ่า ประมาณแปดทีมนะครับ สามารถ add ทีมได้เยอะอยู่ ถ้าพร้อมแล้วก็กดตรงสตาร์ทได้เลยนะ อ่า เกม Tokyo Ghoul ตอนที่ผมเล่นอ่ะ มันคล้ายๆ turn-based ผสมการ์ด มันจะต้องเก็บการ์ดเพื่อเอาไปสู้เลยประมาณนี้เพื่อใส่ skill ให้ตัวละครนะ เป็น turn-based เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็น action turn-based หรือว่าเป็น turn-based RPG นะ อ่ะ อันนี้ก็จะมีการ์ดให้เราเลือก ส่วนสล็อตตรงเนี้ย มันจะขึ้นอยู่กับว่ามอนของเราที่อยู่ตรงเนี้ยมีกี่ตัวนะ ไอ้สล็อตข้างล่างเนี่ยสี่อัน เราก็เลือกไปนะ ถ้าจะทำให้เป็นสองดาวก็ต้องมีตัวซ้ำสองตัวนะ หรือว่าเราจะเอาดาวหนึ่งมาแล้วก็เอาไปข้างๆ มันก็จะรวมเป็นสองดาว ก็ใส่เข้าไป แต่มันก็จะเสียสล็อตไปสล็อตหนึ่งนะ แล้วก็ใส่ไปครับ ตัวนี้มีเพิ่มแล้วก็เก็บไปก่อนก็ได้อย่างเงี้ย อ่า นี่ประมาณนี้ สามารถเร่ง speed ได้นะด้านซ้ายมือ ก็ได้แค่สองคูณสองนะ ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มเป็นคูณสามได้อีกหรือเปล่านะ ตอนต่อสู้ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้โกงอยู่นะครับ ไออาริมะเนี่ย มันเหมือนแบบว่าเป็น passive ของมันนะ เมื่อเพื่อนตีเราสามารถตีเบิ้ลได้นะ โกงนะ แต่อยู่ในตู้ rate ตัวนี้โหดอยู่นะ เราก็เล่นต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็ใส่ตรงนี้ ส่วนไอ้ด้านซ้ายตรงนี้เป็น ulti นะครับ ก็จะใช้ ulti ของคาเนกิหรือเป็นพระเอกของเรานะครับ ซึ่งโคตรแรงอ่ะ เป็นหมื่นเลยนะ อันนี้ก็ใส่เล่นไปก่อนแล้วกันนะ อืมฮึ อ่า นี่แล้วก็จะได้สีม่วงๆมา ก็จะเป็น ulti ของตัวละครนั้นนะครับ ก็จะแรงนะ ขึ้นอยู่กับตัวละครนะครับ ว่าแรงขนาดไหน ส่วนด้านนี้ อ่า ก็จะเป็นการชนะทางแพ้ทางนะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ใช้ ulti กันแล้วกัน ulti กับคาเนกิคันนี้ เอ้ย จะได้ใช้ป่าวะ ไม่ใช่มันตายก่อนนะเนี่ย โอเคโอเค หวังว่าให้มันไม่ตายนะ โอ้แรงอยู่นะเนี่ย เนี่ยมันจะตีสวนกลับไปมาเนี่ย นี่ ulti คาเนกิ อันนี้ถ้าตามอนิเมะก็อยู่ไม่กี่ตอนนะ ตอนที่สองได้สาม ตอนได้พลังมาแล้วนะ ก็คือมันไม่สามารถกลับเป็นมนุษย์ได้อีกเลยนะ ก็นะต้องกินเนื้อ กินเนื้อสดๆ นี่แอคเลยตอนนี้ ส่วนอาวุธที่ใช้ของคาเนกิก็จะเป็นเหมือนอ่าเป็นเซลล์เขาเรียกว่าอะไรเป็นเซลล์กลายพันธุ์อะไรประมาณนี้ส่วนไอ้ผมขาวๆที่ใช้เมื่อกี้ก็ถ้าเรียกจริงๆมันเรียกว่า ควินเก้มั้งเออเป็นอาวุธของเจ้าหน้าที่นะ ก็เหมือนตำรวจแหละแต่เป็นอีกแนวหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่ะการเล่นก็มีประมาณนี้แหละ นะมาดูส่วนนี้กัน combat combat ในส่วนนี้มีหลายอย่างอยู่นะ อันเนี้ยที่มันจะปลดก่อนเลย เหมือนไปสู้ดันนะครับเหมือนลงดันปกติแหละแต่ว่ามันก็มีจำกัด ซี พี อยู่นะ อ่ะถ้ากดใช้ไปแล้วกด ใส่มันยังใส่ไม่ได้หมดนะเพราะว่ามันจำกัด ซี พี อยู่นะตอนนี้ ซี พี ผมน้อยมากเลยยังไม่อยากลงนะ อาจจะแพ้ด้วยมันจะไม่ได้สามดาวด้วยแหละประเด็นนะ อาจจะต้องมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ยังไม่ได้ทำเลยนะอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะถ้ามีอะไรสงสัยก็ผมจะขึ้นอ่ารูปไว้ให้นะเป็นแฟนเพจ Facebook นะสามารถไปคอมเมนต์ไว้ที่นั่นได้นะถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ผมก็จะตอบหรือคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ครับจะตอบได้เหมือนกันแต่ว่าในเฟซมันจะสามารถส่งรูปกันได้ไงอันนั้นอธิบายง่ายกว่านะโอเคในส่วนนั้นนี้ก็มีประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นปลดอันต่อไปนะก็เหมือนสู้
クールの上はマジで地獄だから。
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ผมผ่านแล้ว basic เราไปดูระดับนี้ก่อน มันแบบว่ามันจะมีตัวละครนี้ให้มาใช่ไหมเออแล้วเราก็กดสตาร์ทใช่ไหมมันล็อกตัวละครเลยนะอันนี้คือแบบให้เราใช้ skill แบบ skill ของเราเองอ่ะเออให้เราสู้แบบใช้ skill แล้วสู้ให้ชนะนะอ่ะแต่อันนี้เป็นสอนเทคนิคนิดหน่อยนะทุกผิดก็อย่าว่ากันนะครับอันนี้ขออภัยด้วย อ่ะส่วน auto เนี้ยมันไม่ปลดล็อกไม่รู้ต้องปลดล็อกเมื่อไหร่นะอ๋อนี่ไงเวลยี่สิบ อ่ะมันอาจจะ auto ให้นะแต่ว่า เราเล่นไปก่อนเลยแล้วก็รวมนี้ไว้ก่อนนะครับ เราดูนะไอช่วงแรกๆไอตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่มีนะเป็นแบบโจมตีนะ ถ้าตัวหนึ่งตาย เออแล้วมันจะสลับไปอีกตัวหนึ่งเลยนะจะเป็นตัวโจมตีอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้มันเป็นระดับ elite แล้วมั้งมันก็เลยมีตัวตีหลายตัวนะ นี่ระวังหน่อยนะกันนะ อ่ะมันก็จะแบบเลือกตัวละครได้นะว่าเราจะตีตัวไหนก่อนนะ ถ้าสมมติไอ้ข้างบนเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็นสองอันอันเนี้ยเราต้องจัดการมันให้เร็วที่สุดนะเพราะมันจะตีสองรอบมั้ง โอ้ยตายเลยอะตีเป็นหมื่นเลยเว้ย โอ้พี่ขนาดบล็อกได้นะ <laughs> สี่หมื่นกว่าเลยเว้ย โอเคครับ ก็มีการสลับไปอยู่แบบไปดูมุมของอีกฝั่งนะตอนที่ตีเรามาแบบนี้ ก็เจ๋งอยู่
黙れ。
อ๋อมีการตอบโต้นะ อุ้ยตายเลยปะเนี่ย แปดหมื่นนะแปดพันเรียบร้อยครับ อ่ะถ้าตายแล้วมันก็จะบล็อกไอ้ตรงเนี้ยให้เหลือสองอันนะเพราะเราเหลือสองคน ทีนี้เราก็ผสมกันได้มั้งแต่มันขั้นอยู่ตัวหนึ่งอะเด็ประเด็นอะ อ่าเอาอย่างนี้แล้วกัน อ่ะมันขั้นเรานะ อาจจะผิดไปหน่อยแล้วกันไม่รู้ตายไปนะฝั่งนั้นโอ้เหลือตัวหนึ่ง
黙れ。
โอ้ย เก้าหกหมื่นเก้าเลยอะโอ้ โอเคครับก็ตีไป นี่เราก็ใส่ skill ได้ละ นะมันก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆในการใช้ skill นะในการเลือกตัวละครเอาไว้ตีเนี่ยมันก็จะมีการโจมตีเพิ่มมาสามอันนะ มันอาจจะเพิ่มแบบ damage ในการตีเราเพิ่มมาเอออันนี้ต้องระวังนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยนะ ไอคลิปที่แล้วก็ขออภัยด้วยเพราะว่าอัดไปหลายรอบแล้ว อันนี้ก็มาติดๆกันเลยนะ คลิปนี้อาจจะลงวันเสาร์นะครับก็
お前も来るか。
ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะใครดูถึงตอนนี้ อ่ะมันก็จะมีขั้นต่อไปเรื่อยๆนะก็ลองมาเล่นกัน อ่ะ Legendary นะนะไม่รู้จะเป็นไงนะอาจจะยากขึ้นนะ อ่ะส่วนนี้ที่ปลดออกมา อ่าอันนี้ก็คือเหมือนเป็นดันที่เอาไว้เก็บพวกของอัปเกรด ต่างๆนะอย่างโกอันนี้ที่มันจะ drop ก็เราต้องเล่นนะเราต้องเล่น easy ให้ผ่านนะเพื่อผ่าน normal นะมันจะปลด normal นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองกดนี้ให้ดูนะนะมีการ์ดอยู่ประมาณสามสิบแปดใบนะ คือการเร่งแหละ skip นะมันก็ได้ของ drop ตามนี้นะก็จะได้ทองกับการ์ดอัปเกรดนะครับ ส่วน เอ็กซ์ พี อ่ะ เอ็กซ์ พี เร่งให้ดูเลยกัน มันก็จะได้การ์ดอัปเกรดมาอ่าเป็นการอัปเกรดตัวละครแหละ ส่วนตรงนี้ เอส ที อาร์ อันนี้เหมือนจะไว้อัปเกรดพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ เอา level up เลยไป เอ้ยไม่ใช่อุปกรณ์สวมใส่มันเป็นของอัปเกรดตัวละครนะเพิ่มดาวตัวละครอ่ะอันนี้สำคัญอยู่นะ ก็ขออภัยด้วยพูดผิดพูดผิด อ่ะแต่ละสีมันก็ต่างกันนะครับ เพราะว่าในการอัปเกรดตัวละครต้องใช้หลายสีนะ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ผมซื้อไว้ก่อนนะเพราะของผมก็ใกล้หมดละบางอันก็ยังไม่ปลดนะ ก็คือยังไม่เล่นแหละ โอเคในหน้านี้ก็หมดแล้วส่วนที่ล็อกๆอยู่นี้ก็ทุกคนก็มาลองเล่นดูนะ ไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่นะมีหลายเกมอยู่โอเคมาส่วนตรงอันนี้
気を使う必要は。
อันนี้ก็คือตัวละครนะ ในหน้าตัวละครก็อันนี้ก็จะเป็นบอกเลเวลของตัวละครนะเวลเท่าไหร่สามารถอัปเกรดไปถึงเวลดาวไหนนะประมาณนี้ แล้วก็จะมี passive skill นะ อ่ะมาตรง boost กันเราก็จะได้การ์ดอันนี้มานะที่เราไปได้จากดันเมื่อกี้ กดทั้งหมดมันก็จะเลือกให้แล้วก็กดอัปเกรดไป มันก็จะเพิ่มค่า status ต่างๆนะ ก็เยอะอยู่แหละ ส่วนนี้ก็ ยังไม่ปลดล็อกนะไม่รู้มันต้องหาไอเหรียญเนี้ยซ้ำอ่ะก็คือเราต้องเปิดไอเนี้ยให้ได้ซ้ำนะ ยิ่งตัวที่เป็น ของ drop rare จากไอกาชาก็ยากหน่อยนะมันก็แรงแหละมันของดีนะ อ่ะอันนี้การ limit break อันเนี้ยมันจะปลดล็อกตามเลเวลนะอันเนี้ย คือผม limit ไปถึงสามแล้วมันเลยปลด passive skill นะ มันก็บอกได้แหละ แต่ผมแปลไม่ออกนะ มันแปลว่าอะไร ถ้าจะทำให้เป็นเวลต่อไปแล้วก็กดอ่า search all เนี่ย มันจะใช้เนี่ย อันนี้ก็ drop จาก quest event นะ ไอเดียอันเนี้ย อ่ะก็จะเป็นเวลต่อไปนะ เวลสี่ อยากไปอีกก็เป็นเวลห้า ไม่ใช้ของพวกนี้ไปเยอะขึ้นนะ อ่ะหลอดไม่ขึ้นแล้วเห็นไหม ไปเวลหก passive skill นี้ต่อไปก็ดีนะ สามารถกัน damage ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ดีอยู่ดีอยู่ อ่ะดูส่วนต่อไปดีกว่า อันนี้ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์สวมใส่แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าในอนิเมะมันเรียกว่าอะไรนะ มันแต่มันคุ้นๆอยู่นะ ก็คือระดับ อ่า สีลุงๆอันเนี้ย น่าจะสูงสุดแล้วนะเท่าที่มีนะตอนเนี้ย อ่ะ เราสามารถเอามาใส่ได้ ตอนแรกมันจะแจกตามอีเวนต์แหละ อ่ะ เราสามารถกดอัปเกรดนะ boost เนี่ย อัปเกรด อ่าอันเนี้ยมันจะ unlock level สามสิบนะฮะ ก็คือเราต้องอัพไปเนี้ยให้ถึงเวลสามสิบนะเดี๋ยวเอาให้ดูเลย ถึงว่าไม่รู้นะ ไม่น่าถึงนะ ได้แค่ยี่สิบเจ็ดนะ อ่ะ อัพไป ถ้าสามสิบมันก็จะปลดนะ มันจะเป็น skill อันต่อไปนะ อ่ะ อันนี้ก็คือเลเวลแรกก็เพิ่ม defense ให้ อันนี้ปลดต่อไปน่าจะเป็นเวลยี่สิบมั้ง หรือเวลยี่สิบห้าเนี่ยแหละ มันก็เพิ่ม crit rate ให้นะ เนี่ย มันก็จะมีอยู่ในหน้านี้ มันเพิ่มเนี่ย ถ้าช่องต่อไปถ้าปลดถึงสามสิบนะ จะปลดอีกอันหนึ่งนะ แต่มันสุ่มแล้วว่าเราจะได้ของอะไรนะ มันสุ่ม อ่ะ ในหน้านี้ก็มีประมาณนี้นะ ของอัปเกรด แกมาดูส่วนต่อไปดีกว่า อันนี้ อันนี้ก็เป็นร้านค้ากาชานะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาเปิดให้ดูเลยกัน ฝากกดไลค์ด้วยให้เป็นกำลังใจด้วยนะ เนี่ย ตัวเนี้ยผมได้จากไอ้ตู้นี้แหละตัวนี้ แต่ว่าความความจริงแล้วผมอยากได้คานิกินะ ตัวมันโคตรเท่เลย ก็คือตอนล่างที่โดนทรมาน ก็คือโดนไอ้ตัวเนี้ยทรมาน อ่า ชื่อจริงๆ ไม่รู้ชื่อว่าอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะชื่อแจ็คมั้ง ใครรู้ก็คอมเมนต์ไปได้นะ ไป เปิดกันเลยดีกว่า ตอนนี้มีอยู่สองร้อย มันใช้ร้อยหนึ่ง อันนี้ถ้าเปิด ครบหนึ่งร้อย น่าจะได้ของดีมั้ง อ่ะ ลองเปิดเลยกัน นี่ครับคือฉากตอนเปิดตัวนะครับ เปิดกล่องสุ่ม เหมือนอนิเมะเลยเนี่ย แล้วก็จะมีเพลงอะไรฮุชิฮุชิอะไรสักอย่าง <laughs> โอเค เอาโอเคครับทอง ถ้าเป็นตัวดีๆมันจะเป็นสีลุงลุงนะ เป็น เอส เอส อาร์ แต่สีลุงนะ อันนี้ก็เกือๆไป โอ้ยไอป้านี่ไอป้านี่ <laughs> ไอป้านี่มันจะเป็นบอสในดันปกติมั้ง เอ้ยได้คาเนกิมานะ เอส อาร์ นะ เฮ้ยนี่ก็เท่นะ ใครเป็นแฟน Tokyo Ghoul ไม่ควรพลาดเกมนี้ครับ ควรโหลดมาเล่นนะ อ๋อ อ่ะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เอส อาร์ ไหม ไม่มีนะ สามตัวที่เป็น เอส อาร์ เลย โอเคครับ คือ เค็มๆไปเลยเนี่ย โอเค อ่ะเราจะได้ของมาด้วย อ่า เป็นตัวละครเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูนะ มันแจกตัวละครนะ แต่ว่าก่อนจะไปก็มีอีกโลนึงก็นี่ น่าสนอยู่นะ มันมีหลายแพ็คนะครับ แต่ว่าไอ้แพ็คแต่ละอันมันใช้การ์ดต่างกันนะ เหมือนการ์ดแต่ละธาตุอะอันเนี้ย ไม่รู้ว่าอันนี้ธาตุอะไรนะ สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะ สีต่างกันอยู่ นะ เรามีนี่ยี่สิบสี่นะ เปิดได้ อ่ะ ลองดูกัน เฮ้ย มีคนที่ให้พลังกับเราด้วยเมื่อกี้ ในตู้เมื่อกี้มันไม่มีนะ เฮ้ย เนี่ยสีรุ้งสองอัน โอเค ในตู้นี้ได้อยู่นะ แต่ตู้ที่เปิดก่อนนั้นนี่มันเป็นตู้เลทเลยนะครับ
お前にもいつかわかる。
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสียง เฮ้ย เป็นห่างเดียวนะครับ เป็นกู ถ้าตามในเรื่องเป็นกูหายากนะครับ เพราะว่าเป็นกูอยู่ตาข้างเดียว อ่ะ มีตัวหนึ่ง ไม่พูดอะไรด้วย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เนโร นีโร อ่ะ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้ ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นเหรียญออกมานะ มันจะนับเป็นเหรียญ โอเค ไปต่อเลย อยากได้แค่นี้กี่ผมขาวอะ ในตู้นี้น่าจะไม่มีนะ มีไหม สีลุ้ง โอเค สีทองสคริปต์เลย เนี่ย ถ้าได้เป็นเหรียญนะ ตัวที่เราได้มาหมดแล้วนะ ประมาณนี้ อ๋อ มีอะไรอีก อ่ะ ไปดูกันนะว่าที่เราได้แบบ เขาเรียกว่าการันตีเลยมั้งว่าจะได้ตัวนั้นน่ะ มันคือตัวนี้นี่
いつもありがとうございます。
เธอคือเธอคนนี้น่าจะเป็นกูนะตัวนี้ อ่ะ เราได้มาตัวนี้ แล้วก็นี้ที่เป็นตัวใหม่ที่ได้มาจากตู้
悪くはない。
อันนี้ด้วย อ่า ก็ประมาณนี้นะ ตัวละครก็โมเดลสวยนะครับ อันนี้เป็นบอสนะ ไม่แน่ใจเป็นบอสในภาคไหนเหมือนกันนะตัวนี้ เท่อยู่นะครับ ดุจัดนะ อ่ะ ในส่วนตรงนี้กัน อันนี้เป็นส่วนที่ปลดมาใหม่เลยนะ ไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรเหมือนกันนะฮะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ เหมือนเอาไว้พวกแลกของแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เหมือน อ่า เป็นการคราฟอุปกรณ์นะ คราฟแร่นะ ในส่วนนี้ ก็ลองมาดูได้นะ ถ้าขาดแร่อะไรอะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าแร่มันเอาไว้ทำอะไรนะ บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว แร่มันใช้ไว้อัปเกรดนะครับ แต่เดี๋ยวกันนะ อัปเกรดมันอยู่ที่บูธเนาะ ผมว่าเราต้องอัปเกรดให้เป็นเวลก่อนนะ
何が恋。
แต่ตอนนี้การ์ดผมไม่มีเลยดิ
悪くはないわ。
อ่ะ แต่ให้เข้าใจว่าไอ้ชิ้นส่วนอันนั้นเอาไว้อัปเกรดนะ ถ้าถึงเวลตามที่มันบอกอ่ะ อันนี้คือเวลจะห้าสิบแล้วใช่ไหม มันจะมีขั้นต่อไปที่ต้องใช้ชิ้นส่วนอยู่นะ ก็จะเพื่อปลดล็อก unlock ไอ้นี่เลเวลนะ ให้เป็นเวลถัดไปนะ อ่ะ อันนี้อธิบายไว้ประมาณนี้แล้วกัน ผมใช้ไปหมดแล้วแหละ โอเค ข้างล่างนี้มีอะไรไหม อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกม ถังซานนะ อ่ะ ก็มาเก็บเพชรได้นะ มันก็จะมีแจ้งเตือนอะ แจกเพชรทั่วๆไปนะ เอาไปเปิดไอ้นั่นอะ ไอ้ กาชาที่มัน rate drop ยากๆนะ ใครได้ก็คอมเมนต์ไปได้แล้วกันนะ อ่ะ line up ก็คือเหมือนไอ้นี่นะ เป็นทีมที่เราจัดไปนะครับ อันนี้ร้านค้าก็เอาเพชรมาซื้อของกันได้นะ นี่มันจะเป็นการ์ดเอาไว้เปิด อ่า ตู้สุ่มนะ ก็มาซื้อได้ใช้เพชรซื้อนะ อันนี้ก็เป็นหัวใจเพื่อนแหละ เก็บหัวใจมาแลกของได้นะ อ่า อันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ อย่างอื่นก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ backpack ก็เป็นของที่เราได้มาจากดันต่างๆนะ อ่ะ จะมีของ drop ก็อยู่ในนี้แหละ ถ้าจะหาอะไรไม่เจอมาเปิดในกระเป๋านะ อ่ะ มาเปิดในนี้กัน อ๋อ อันนี้เป็น เอาไว้ใส่ให้ตัวละครมั้ง อันนี้เป็นที่อัปเกรดมาครับ อือฮึ อันนี้กระต่ายนี้สามารถขายได้นะ ตัวละสามหมื่นอ่ะ เนี่ย เอาไปขาย ใครขัดสนเรื่องเงินก็ เนี่ย เอาตุ๊กตาไปขายได้นะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว หรือเปล่านะ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ สามารถเปลี่ยนตัวละครให้มายืนตรงนี้ได้นะ เปลี่ยนพื้นหลังได้ แต่ว่า unlock ต้องตามเงื่อนไขตามที่มันบอกนะ แต่ว่าชุดนี้ผมได้มายังไงไม่รู้เหมือนกัน มันแจกมามั้ง เนี่ย นะ ถ้าเป็นชุดเดิมเป็นงี้ คาเนกิ ตอนที่ยังไม่เป็นกูนะ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เออ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย